สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง Indy Posts นะครับ เราก็จะมีแนวทางเลขเด็ดมาแบ่งปันให้กับ คุณผู้ฟังในทุกๆวันนะครับ ถ้าไม่ติดว่าติดธุระอะไรนะ โอเค ก่อนจะไปรับชมของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม เราย้อนกลับมาดูวันที่ ยี่สิบห้า กันก่อนที่เราให้เอาไว้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย เลขเด็ดที่เราให้เอาไว้ก็คือ หนึ่ง กับ หก แล้วก็มีจับคู่ให้ทั้งหมด หก ตัวนะครับ ตามนี้ ซึ่งหวยหุ้น แล้วก็ฮานอยหรือลาวอะไรนะฮะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวที่ออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง กับ หก จะมาหวยอะไรบ้าง เริ่มต้นที่ดาวโจนส์เลยครับ มี หก ติดมา นิเคอิไม่มี จีนเช้ามีนะครับ ห้างเส็งก็มี หก มี หนึ่ง ไต้หวันก็มี หนึ่ง เกาหลีมีทั้ง หนึ่ง ทั้ง หก นิเคอิบ่ายมี หก นะครับ จีนมีหนามา สอง ตัวเลย หนึ่ง หก มาทั้งบนทั้งล่าง ห้างเส็งก็มา สอง ตัว หนึ่ง กับ หก นะครับ สิงคโปร์มา หนึ่ง อินเดียมี หนึ่ง ทั้งบนทั้งล่าง อียิปต์มา หก นะครับ ส่วนรัสเซียไม่มี เยอรมันมาทั้ง หนึ่ง ทั้ง หก แล้วก็อังกฤษมี หก ส่วนหวย V ดาวโจนส์ วี ไอ พี ไม่มี ลาวสตาร์นะครับ มาทั้ง หนึ่ง ทั้ง หก ฮานอยพิเศษไม่ค่อยเข้านะครับ ไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไรสูตรไม่ค่อยจะเข้าฮานอยพิเศษ ส่วนฮานอยปกติมีทั้ง หนึ่ง แล้วก็ หก นะครับ วี ไอ พี มา หนึ่ง ส่วนหวยลาวเนี่ยถ้าใครเล่นเนี่ยได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ นอย โฟร์ ดี ก็จะมี หนึ่ง กับ หก มา สอง ตัว ปิดท้ายด้วยลาวสตาร์ วี ไอ พี ก็มี หก นะครับ ถือว่า อ่ะ เราลองมาดู ถือว่าเข้าค่อนข้างเยอะนะครับ ใครจะจับเพียงตัวเดียวคือ หนึ่ง รูดอย่างเดียวก็ได้ หรือจะทั้งสองตัวก็ได้ เพราะว่าแนวโน้มค่อนข้างจะมาทั้งสองตัวพอๆกันนะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก มีนาคม ที่ผมได้คำนวณเอาไว้ เตรียมตัวจดไว้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก เลขเด่นก็คือเลข ศูนย์ กับเลข สี่ ศูนย์ กับ สี่ นะครับ จับคู่ผมให้ทั้งหมด หก ตัว จะมี ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้า เป็นวันสุดท้ายของ อ่า สัปดาห์นะครับ วันศุกร์ ขอให้ทุกคนโชคดี ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย หวยหุ้นจะไม่มี จะมีก็แต่เป็นฮานอย อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่แค่ ประมาณน่าจะ สี่ห้า หุ้นได้ที่ที่ยังเปิดอยู่นะฮะ ถ้าใครจะพักก็ได้นะครับ เล่นเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ได้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันหลุดเนี่ยเราก็ยังตามทบได้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นฮานอย บางทีมันก็ตามทบยากเหมือนกัน มันมีแค่ หลักๆอยู่แค่สามนอยนะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เว้นแต่คนจะเล่น โฟร์ ดี เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ตามวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบหก มีนาคม ก็ลองเล่นดูนะครับ ศูนย์ กับ สี่ น่าจะมีเปอร์เซ็นต์มา ค่อนข้างมากที่สุดนะครับ ถ้าใคร ชื่นชอบนะครับ เห็นว่าช่องของเราเนี่ย ตัวเลขเข้าค่อนข้างเยอะ ฝาก Subscribe ติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่ม LINE ก็สามารถตามเข้ามาได้ที่เนี่ยนะครับ LINE ที่เราลงเอาไว้นะครับ tanung หกสามเก้าสี่ ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะแอดเข้ามาเพื่อเข้ากลุ่มได้เหมือนกัน เผื่อบางทีใครไม่มีเวลามาเปิดดู YouTube เราก็จะมีตัวเลขส่งให้ทาง LINE นะครับ เราไม่ได้คิดค่าเข้า ไม่ได้มีค่าธรรมเนียม ไม่ได้มีค่าสมาชิกอะไรทั้งสิ้น ถือว่าเข้าฟรีนะครับ อยู่กันแบบ เอ่อเป็นครอบครัวเดียวกัน ถ้ามีเวลาก็จะแบ่งปันตัวเลขให้ นะครับ ส่วนในอีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง YouTube นี้ ถ้าใครเข้ามาบ่อยๆ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยก็ได้นะครับ ว่าวันนี้เลขที่แนวโน้มจะมามีเลขอะไร เผื่อเพื่อนจะได้มีโชคมีลาภกับเขามีเงินเหลือเก็บในกระเป๋ามากขึ้นนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรากลับมา พบกันใหม่ว่าจะมีตัวเลขเด็ดอะไรมาแนะนำนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ